วันนี้ทางช่องได้เปิดปุ่ม Super Thanks เป็นปุ่มสนับสนุนช่อง โดยกดปุ่มขอบคุณ จากนั้นเลือกจำนวนตามที่ต้องการได้เลย หากท่านใดสนใจสนับสนุนช่อง สามารถกดปุ่มนี้เลยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับ สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับสู่ช่อง MATHS TERRY นะครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นการเข้าสู่บทเรียนการเรียนรู้การวิเคราะห์ความน่าจะเป็น ตามหลักการทางคณิตศาสตร์ของตัวดับขนมไทย หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังหน่วยการรู้ของแต่ละเมนูนะครับ ทางช่องก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังใช้สติในการนำการวิเคราะห์ไปพิจารณานะครับ เพราะเป็นเพียงแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้น โดยในคลิปนี้นะครับก็จะมีทั้งหมดนะครับที่นำมาเสนอการวิเคราะห์อัตราการปรุงแต่ละเมนูอัตราส่วนนะครับ อยู่ที่ สิบแปด เมนูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เข้าสู่เมนูที่หนึ่งเลยนะครับ เมนูที่หนึ่งจะเป็นเมนูเกี่ยวกับ ชุดวิเคราะห์ออกมานะครับ ให้ได้อัตราการปรุงทั้งหมด สาม สูตรการปรุง จะเป็นชุดดับปักหลักนะครับ สิบเหนือ สาม สูตรการปรุง โดยสถิตินะครับในวันที่ สิบหก สิงหาคม ดับ สิบ เหนือ สี่แปดสอง ออก แปดหกห้า สิบ ออก หก ผ่าน ส่วน หนึ่ง กันยายนนะครับ เมนูที่หนึ่ง ท่านอาจารย์ก็ได้คำนวณอัตราการปรุงทั้งหมด สาม สูตรนะครับ การปรุงสูตรที่หนึ่ง ดับ สิบ เหนือ สี่ การปรุงที่สอง ดับ สิบ เหนือ เจ็ด แล้วก็การปรุงสูตรที่สาม ดับ สิบ เหนือ สอง นะครับ นี่ก็จะเป็นเมนูที่หนึ่งเพื่อพิจารณา และเปรียบเทียบต่อไป ต่อมาจะเป็นเมนูที่สอง จะเป็นเมนูของอาจารย์เปิ้ล จะเป็นชุดดับร้อยสิบหน่วยเหนือ สถิตินะครับ สิบหก สิงหาคม ดับร้อยสิบหน่วยเหนือ สอง ออก แปดหกห้า ผ่าน หนึ่ง กันยายนนะครับ ท่านอาจารย์ได้ตวงอัตราการปรุงเครื่องปรุงออกมาได้ดับร้อยสิบหน่วยเหนือ สอง นะครับ ก็จะเป็นเมนูที่สอง ต่อมาจะเป็นเมนูที่สาม จะเป็นเมนู ของอาจารย์เปิ้ลอีกหนึ่งชุด ชุดดับเฉพาะร้อยเหนือ สิบกับหน่วยไม่เกี่ยว ในสถิติ สิบหก สิงหาคม ดับร้อยเจ็ดออก แปดหกห้า ร้อยออก แปด ผ่าน ส่วน หนึ่ง กันยายนวิเคราะห์อัตราการปรุงเครื่องปรุงออกมาได้ดับร้อยเหนือ หนึ่ง นะครับ สิบกับหน่วยไม่เกี่ยว นี่ก็จะเป็นอัตราการตวงเครื่องปรุงสำหรับเมนูที่สาม ต่อมาจะเป็นเมนูที่สี่ จะเป็นเมนูของอาจารย์เปิ้ลอีกหนึ่งชุด จะเป็นชุดดับเฉพาะสิบเหนือร้อยกับหน่วยไม่เกี่ยว ในวันที่ สิบหก สิงหาคมดับสิบเหนือเจ็ดออกแปดหกห้า สิบออกหกผ่าน ส่วนหนึ่งกันยายนท่านอาจารย์ได้ตวงอัตราการปรุงเครื่องปรุงสำหรับเมนูที่สี่ได้ ดับเฉพาะสิบเหนือสามนะครับร้อยกับหน่วยไม่เกี่ยว นี่ก็จะเป็นเมนูที่สี่นะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่ห้าจะเป็นเมนูของอาจารย์เปิ้ลอีกหนึ่งชุด จะเป็นชุดดับเฉพาะหน่วยเหนือสิบกับร้อยไม่เกี่ยว ในวันที่ สิบหก สิงหาคมดับหน่วยเหนือศูนย์ออกแปดหกห้า หน่วยออกห้าผ่าน หนึ่งกันยายนนะครับท่านอาจารย์ได้ตวงอัตราการปรุงเครื่องปรุงออกมาได้ดับเฉพาะหน่วยเหนือสาม สิบกับร้อยไม่เกี่ยว นี่ก็จะเป็นเมนูที่ห้านะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่หกจะเป็นเมนูของอาจารย์รูปแมวนะครับ จะเป็นชุดดับใต้ทุกหลัก ในสถิติ สิบหก สิงหาคมดับเก้าออกหกสามผ่าน หนึ่งกันยายนท่านอาจารย์ก็ได้ตวงอัตราการปรุงเครื่องปรุงออกมาได้ดับใต้ทุกหลักดับหนึ่ง ก็จะเป็นอัตราการปรุงสำหรับเมนูที่หกนะครับ ต่อมาเมนูที่เจ็ดจะเป็นเมนูของอาจารย์รูปปลา จะเป็นชุดดับร้อยสิบหน่วยเหนือ ในสถิติ สิบหก สิงหาคม ดับร้อยสิบหน่วยเหนือหนึ่งออกแปดหกห้าผ่าน หนึ่งกันยายนท่านอาจารย์ได้ปรวง ได้ตวงนะครับ อัตราการปรุงเมนูที่เจ็ดออกมาได้ดับร้อยสิบหน่วยเหนือเก้า นี่ก็จะเป็นเมนูที่เจ็ดนะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่แปดจะเป็นเมนูของอาจารย์ชุดรูปม้าสามตัว โดยในวันที่ สิบหก สิงหาคมนะครับ วิเคราะห์ออกมาตวงออกมาได้ดับเฉพาะ สิบ หน่วยเหนือ สี่ ออก หก ห้า สิบ ออก หก หน่วยออก ห้า ผ่าน ชุดนี้ดับเฉพาะ สิบ หน่วยเหนือร้อยไม่เกี่ยว สำหรับ หนึ่ง กันยายนนะครับ ท่านอาจารย์ได้ตวงอัตราปรุงเครื่องปรุงสำหรับเมนูที่แปดออกมาได้ ดับเฉพาะ สิบ หน่วยเหนือ สอง นะครับ นี่ก็จะเป็นเมนูที่แปดนะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่เก้า จะเป็นเมนูของอาจารย์เวียงพิง จะเป็นชุด ภาพนกเงือกนะครับ จะเป็นชุด ตวงอัตราการปรุงสำหรับเมนูที่เก้าออกมาให้ได้ดับเฉพาะสิบใต้ หน่วยไม่เกี่ยว หนึ่งกันยายนดับเฉพาะสิบใต้เจ็ดนะครับสำหรับเมนูที่เก้า ต่อมาจะเป็นเมนูที่สิบจะเป็นเมนูของอาจารย์พิมมี่จะเป็นชุดดับเฉพาะหน่วยเหนือนะครับ สิบกับร้อยไม่เกี่ยว โดยสถิติสิบหกสิงหาคมดับหน่วยเหนือแปดกับห้าออกแปดหกห้าหน่วยออกห้าผ่าน สำหรับหนึ่งกันยายนนะครับอาจารย์พิมมี่คำนวณอัตราการตวงเมนูการปรุงนะครับเมนูที่สิบ ออกมาได้ดับเฉพาะหน่วยเหนือหกกับแปด หกกับแปดนะครับก็จะเป็นเมนูที่สิบ ต่อมาจะเป็นเมนูที่สิบเอ็ดจะเป็นเมนูของอาจารย์เทพบรรลือจะเป็นชุดดับใต้ทุกหลัก ในครั้งก่อนนะครับสิบหกสิงหาคมดับใต้เจ็ดแปดห้าเก้าออกหกสามผ่านนะครับ ส่วนหนึ่งกันยายน อาจารย์เทพบรรลือนะครับก็ตวงอัตราการปรุงสำหรับเมนูที่สิบเอ็ดได้ดับใต้ทุกหลักศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ หก อัตราการปรุงนะครับศูนย์ ดับ อยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แปดกับเก้าดับอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สอง สี่ หกดับอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ก็จะเป็นเมนูที่สิบเอ็ดนะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่สิบสองจะเป็นเมนูของ อาจารย์ชุดดับแต้มร้อยสิบหน่วยเหนือหรือดับผลรวมร้อยสิบหน่วยเหนือ ในครั้งก่อนนะครับดับผลรวมร้อยสิบหน่วยเหนือศูนย์ออกแปดหกห้า บวกกันได้ผลรวมเก้าผ่านนะครับ ส่วนหนึ่งกันยายนคำนวณออกมาได้ดับผลรวมร้อยสิบหน่วยเหนือสี่ ก็จะเป็นเมนูที่สิบสองเพื่อพิจารณาและปรุงคัดสรรเมนูออกมานะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่สิบสามจะเป็นเมนูของอาจารย์ชุดดับผลรวมร้อยสิบหน่วยเหนือนะครับ โดยในสถิติครั้งก่อน สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมา ดับผลรวมร้อยสิบหน่วยเหนือ ห้า กับ เจ็ด ออก แปด หก ห้า บวกกันได้ผลรวม เก้า ผ่าน ท่านอาจารย์ก็ได้ตวงอัตราการปรุงชุดเด่นผลรวมร้อยสิบหน่วยเหนือมาให้ด้วย ในครั้งก่อนเด่นผลรวมร้อยสิบหน่วยเหนือ ศูนย์ หนึ่ง สี่ หก แปด บวกกันได้ผลรวม เก้า ชุดเด่นไม่มานะครับ สถิติชุดนี้รวมหลุดอยู่ สี่ ครั้งสำหรับ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่านอาจารย์ได้ตวงอัตราเครื่องปรุงสำหรับการปรุงเมนูที่ สิบสาม ได้ดับผลรวมร้อยสิบหน่วยเหนือ สอง กับ สาม นะครับ ชุดเด่นผลรวมร้อยสิบหน่วยเหนือก็จะมี ศูนย์ หนึ่ง สี่ เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ เจ็ด เก้า นี่ก็จะเป็นการปรุงอัตราการตวงเครื่องปรุงสำหรับเมนูที่ สิบสาม นะครับต่อมาจะเป็นเมนูที่ สิบสี่ จะเป็นเมนูของอาจารย์ชุดดับผลรวม สิบ หน่วยเหนือนะครับ โดยสถิติในครั้งก่อน สิบหก สิงหาคม ดับผลรวม สิบ หน่วยเหนือ สี่ กับ ศูนย์ ออก หก ห้า บวกกันได้ผลรวม หนึ่ง ผ่าน ท่านอาจารย์ก็ได้ตวงอัตราการปรุงสำหรับชุดเด่นผลรวม สิบ หน่วยเหนือมาให้ด้วยสำหรับชุดนี้ ในครั้งก่อนเด่นผลรวม สิบ หน่วยเหนือ ศูนย์ อ่า เด่นผลรวม สิบ หน่วยเหนือ หนึ่ง ห้า หก แปด เก้า ออก หก ห้า บวกกันได้ผลรวม หนึ่ง ก็มาผลรวม หนึ่ง ส่วน หนึ่ง กันยายนนะครับ ท่านอาจารย์ได้ตวงอัตราการปรุงเครื่องปรุงเด่นผลรวม สิบ หน่วยเหนือนะครับ สอง สาม สี่ ห้า แปด สอง สาม สี่ ห้า แปด ชุดดับผลรวม สิบ หน่วยเหนือ เจ็ด กับ เก้า เจ็ด กับ เก้า นะครับ นี่ก็จะเป็นเมนูที่ สิบสี่ต่อมาจะเป็นเมนูที่ สิบห้า จะเป็นเมนูของอาจารย์เวียงพิง จะเป็นชุดดับเฉพาะหน่วยเหนือ โดยชุดนี้ไม่มีสถิตินะครับ หนึ่ง กันยายนวิเคราะห์ออกมาได้ดับเฉพาะหน่วยเหนือ สาม ต่อมาจะเป็นเมนูที่ สิบหก จะเป็นเมนูของอาจารย์ชนะพล ก็จะเป็นชุดตวงอัตราการปรุงเมนูที่ สิบหก ออกมาให้ได้ดับร้อยสิบหน่วยเหนือในครั้งก่อนสถิติ สิบหก สิงหาคมดับร้อยสิบหน่วยเหนือ ศูนย์ ออก แปด หก ห้า ผ่าน ส่วน หนึ่ง กันยายนนะครับ วิเคราะห์อัตราตวงเครื่องปรุงออกมาได้ดับร้อยสิบหน่วยเหนือ หก นี่ก็จะเป็นเมนูที่ สิบหก นะครับ เพื่อพิจารณาคัดสรรการปรุงออกมาให้ได้รสชาติที่อร่อยนะครับ และกลมกล่อม ต่อมาก็จะเป็นเมนูที่สิบเจ็ดจะเป็นเมนูของอาจารย์หลอดสีส้ม จะเป็นชุดดับใต้ทุกหลัก ในครั้งก่อนสถิติ สิบหก สิงหาคมดับ เก้า ออก หกสาม ผ่าน ส่วน หนึ่ง กันยายนนะครับ วิเคราะห์ออกมาได้ดับใต้ สอง ทุกหลักนะครับ ก็จะเป็นเมนูที่สิบเจ็ด แล้วก็เมนูที่ สิบแปด จะเป็นเมนูของอาจารย์ชุดหลอดสีชมพูเหลือง จะเป็นชุดดับร้อยสิบหน่วยเหนือในครั้งก่อนสถิติ สิบหก สิงหาคม ดับร้อยสิบหน่วยเหนือศูนย์ออก แปดหกห้า ผ่านนะครับ สำหรับ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่านอาจารย์ได้ตวงอัตราการปรุงเมนูที่ สิบหก ออก มาได้เครื่องปรุงอัตราอยู่ที่ ดับร้อยสิบหน่วยเหนือเก้านะครับนี่ก็จะเป็นเมนูที่ สิบแปด นะครับ ทั้ง สิบแปด เมนูนะครับ ก็เป็นการคัดสรรการตวงอัตราการปรุงแต่ละเมนูเพื่อให้ทุกท่านนำไปพิจารณาคัดสรรออกมานะครับ หน่วยการเรียนรู้ต่างๆ แต่ละหน่วย แต่ละเมนูล้วนเป็นการวิเคราะห์ความน่าจะเป็น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง และขอขอบคุณหน่วยการเรียนรู้ของแต่ละอาจารย์ที่ได้คำนวณและวิเคราะห์ เพื่อให้ทุกท่านนำไปพิจารณาตัวดับขนมไทย หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อไป หากชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง MATHS TERRY ด้วยครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม และรับฟังนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ